คืบหน้ากรณีคุณแตงโมพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาล่าสุดเนี่ยเจอทั้งเรือแล้วก็คนขับเรือสปีดโบ๊ทเข้ามาให้ปากคำแล้วนอกจากนี้เนี่ยมีเบาะแสสำคัญซึ่งทางผู้ดูแลเรือบอกไว้ว่าคุณแตงโมอาจจะตกในช่วงจังหวะที่ไปถ่ายเบาที่จุดท้ายเรือค่ะไปตรวจสอบสภาพในเรือสมบูรณ์ดีค่ะแต่ว่าจะมีคราบไวน์
ครับ
กระเซ็นเปื้อนอยู่บนเรือบางจุดคนดูแลเรือบอกเอาไว้บอกว่าเห็นคุณแตงโมมาลงเรือที่อู่ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมากลุ่มเพื่อนก็มามากับเจ้าของเรือด้วยแล้วก็ขับเรือออกไปทานข้าวกันที่ร้านอาหารริมน้ำแห่งหนึ่งที่ปทุมธานีจากนั้นก็ล่องเรือกลับค่ะ
ครับไปกินข้าวที่ปทุม
ไปกินข้าวที่ปทุมกัน
ใช่ อันนี้คือผมถามเขานะผมเลยทราบว่าจะว่าจะไปไหน
อืม ตอนที่เกิดเหตุพี่พอทราบข้อมูลไหมครับว่ามันเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าเดินมาฉี่ท้ายเรือโดยที่ พี่ปอเนี่ยขับเรืออยู่แล้วเขาไม่ทราบซึ่งบางคนมองว่าเป็นเรื่องอันนี้แต่ว่าคนเล่นเรือคือปกติคือมันไม่มีห้องน้ำในเรือถึงเวลาที่แบบ
เออ
ในขณะเดียวกันค่ะตำรวจก็เจอเพื่อนของคุณแตงโมคนเดียวมีอาการตกใจไม่ค่อยพูดไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ด้วยนะคะแต่ว่าไปเขียนในสมุดให้เพียงว่าแตงโมก่อนจะอ้างบอกว่าขอลงเรือไปค้นหาของแล้วก็หายตัวไป